ต่อจากคลิปที่แล้วนะทุกคนคือ ดาจะมาอัปเดตเว้ยตั้งแต่ดาเล่นแกมฟรีว่าเราว่าได้กี่แกมแล้วนะคะ มาดูหน้าไลน์กันเลย คลิกไปที่คำว่า dashboard นะคะ dashboard นะคะ ตอนนี้ดาก็ได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง กิแกรมแล้วนะคะ ตัวนี้เราก็ต้องสะสมถึง ห้าร้อย แกรมนะคะ ตามกฎของแกรมฟรี เราก็สามารถถอนเงินได้ค่ะ วิธีการถอนเงินก็ไปไปที่คำว่า withdrawal นะคะ withdrawal ตอนนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะถอนผ่านทางไหนนะคะ มี Mastercard PayPal นะคะ Visa ส่วนตัวเนี่ยแนะนำให้ถอนผ่าน PayPal นะคะ พอจิ้มไป PayPal ปุ๊บเนี่ย ค่าธรรมเนียมมันจะแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม ค่ะ ก็เราติดตามดูกันต่อไปนะคะว่าพอถึง ห้าร้อย เนี่ย ดาสามารถถอนเงินจากแกมฟรี ได้หรือเปล่านะคะ รอติดตามกันต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ